This is Thai P B S Podcast. View the world via the voice.
ไอ้เจ้าสารกันบูดหรือสารกันเสียเนี่ยใช้เพื่อการถนอมอาหาร มันจะไปยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ ทั้งแบคทีเรีย ทั้งยีสต์ ทั้งรา เขาพบว่ากินอาหารแปรรูปที่ใส่สารกันบูดกันเสียเหล่านี้มันจะส่งผลเสี่ยงต่อการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันมีความสัมพันธ์กับการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ บางทีมีการคลื่นไส้ อาเจียน เวียนหัว ถ่ายท้องดังคำกล่าวที่ว่าถ้าคุณอยากที่จะอายุยืนยาว
อ้าวเหรอ
คุณต้องกินอาหารที่อายุสั้น ถ้าคุณอยากที่จะอายุสั้น
อา
คุณต้องกินอาหารที่อายุยืน
เออ
คืออาหารที่มันเก็บไปได้นานๆน่ะเพราะมันใส่สารกันบูดกันเสียมาเต็มแม็กเลย
อ๋อ
ฟังทุกเรื่องสุขภาพ อัปเดตททุกโรคภัย ฟังรายการโรงหมอ กับดิฉัน สุรีย์พร วงศสถิตพรค่ะ
This is Thai P B S Podcast.
คุณผู้ฟังวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของสารกันเสียในอาหารหรือสารกันบูดนั่นเอง เดี๋ยวจะงงกันนะคะ เราเจอในอาหารหลากหลายประเภทเลยเนาะ บางทีเจอผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเนี่ยที่ไม่มีสารกันบูดมากยิ่งขึ้น เออ มันเกี่ยวข้องกับอะไรกับสุขภาพหรือเปล่า พวกสารพวกนี้ที่อยู่ในอาหารต่างๆเหล่านี้นะคะ คุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เอกราช บำรุงพืช จากวิทยาลัยการแพทย์บูรณาการ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวนี้ก็กินอาหารอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีส่วนผสมของสารกันบูดสารกันเสียอะไรเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดค่ะ
ครับผม
จนรู้สึกว่าเออถ้าต่อไปเราอะไรไปเนี่ยไม่ต้องฉีดฟอร์มาลีนแล้ว
<laughs>
ไม่เน่าไม่เปื่อย <laughs> ได้อยู่อะไรประมาณนี้เพราะกินไปเยอะมากอ่ะถามอาจารย์ก่อนเพื่อเป็นความรู้เริ่มต้นกันเลยว่าสารกันบูดสารกันเสียแล้วแต่จะใช้คำนี่แหละนะว่ามันคือสารอะไรแล้วมันมีผลอะไรยังไงไหมคะอาจารย์
ครับผม ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ฟังก่อนนะว่าไอ้เจ้าสารกันบูดหรือสารกันเสียเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยภาษาวิชาการเขาเรียก preservative ใช้เพื่อการถนอมอาหาร เติมลงไปในอาหารหรือผลิตภัณฑ์อาหารต่างๆเพื่อยืดอายุการเก็บรักษาให้เก็บไว้ได้นานขึ้นโดยคุณสมบัติของสารกันบูดหรือสารกันเสียเนี่ยมันจะไปยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ทั้งแบคทีเรียทั้งยีสต์ทั้งรานะครับเพื่อป้องกันไม่ให้อาหารเนี่ยมันเน่าเสียหรือเสื่อมสภาพ ซึ่งการเสื่อมสภาพของอาหารเนี่ยมีทั้งทางเคมีที่เสื่อมสภาพไปจากตัวอาหารเองและจุลินทรีย์ที่เราเห็นว่าแบบเอ๊ะทำไมมันมีกลิ่นแปลกๆและกลิ่นตุ่ๆและนะหรือมันเริ่มแบบเฮ้ยมีเชื้อรา
ค่ะ ใช่ ค่ะเออ อา
ทิ้งไว้แล้วมันเสียแล้วราขึ้นนะครับแล้วเขาก็จะมีการเติมพวกสารเหล่านี้ลงไปเพื่อใช้ในการถนอมอาหาร
อะฮะ อื
คำว่าถนอมอาหารอุ้ยฟังดูดีเนาะ
ม ค่ะ
ถนอมไว้ไม่ให้มันบูดเน่าเสีย
บุญ ค่ะ
นะซึ่งไอ้เจ้าสารกันบูดกันเสียเหล่านี้นะครับมันจะแบ่งออกเป็นหลายกลุ่มเลยซึ่งแต่ละกลุ่มแต่ละชนิดมันก็จะมี ข้อจำกัดหรือคุณสมบัติเนี่ยที่แตกต่างกันไปนะ
อืม
อาจารย์เล่าให้ฟังถึงสารกันเสียก่อนว่าเอ้ยถ้าแบ่งตามทางเคมีและการออกฤทธิ์ในอุตสาหกรรมอาหารตอนนี้ที่ใช้ใช้กันอยู่เนี่ยจะแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มใหญ่เลยกลุ่มแรกเนี่ยพวกกรดอินทรีย์ได้ยินคำว่ากรดกรดเนาะก็มีความเป็นกรดและแล้วเนี่ยไอ้ความเป็นกรดเนี่ยมันจะไป
ค่ะ ค่ะ
ยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ไม่ว่าจะเป็นกรดเบนโซอิกโซเดียมเบนโซเอตพวกนี้จะใช้ในเครื่องดื่มน้ำผลไม้หรือซอส น้ำผลไม้ก็ต้องมีนะครับไม่งั้นเรา
อืม
ตั้งไว้
อ๋อ
อ่าบูดเน่าเสียได้หรือซอสต่างๆนะครับ
ค่ะ
อันนี้กลไกการออกฤทธิ์ของกลุ่มพวกกรดเบนโซอิกเนี่ยก็จะช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์นะครับอีกกรดหนึ่งก็คือกรดซอบิก อ่าซอบิกเนี่ยจะใช้ในพวกผลไม้แปรรูปหรือน้ำสลัด
อ
โอ้ฟังดูเฮ้ยน้ำสลัดกินกับสลัด
ืม
healthy ดีนาแต่มีสารกันบูดกันเสียนะครับ
ค่ะ <chuckles> เออ
เพื่อขัดขวางการเจริญเติบโตของเชื้อรากลุ่มที่สองคือไนเตรตไนไตรท์
อ
อ่าบางคืนคุ้นกลุ่มนี้อาจารย์ไนเตรตไนไตรท์เนี่ยเขาใช้ในการถนอมอาหารนะครับไม่ให้มันบูดเน่าเสียเนี่ยนะครับเก็บได้นานขึ้นเนี่ยในพวกเนื้อสัตว์แปรรูปเช่นไส้กรอกแฮมเบคอน
ม ค่ะ อืม
อ่าพวกอาหารแปรรูปเนี่ยแหละครับ
ค่ะ ไนเตรต ไนไตรต์อืม
ใช่จะใช้ไนเตรตไนไตรท์เยอะแล้วมันช่วยในการที่จะยับยั้งการเจริญเติบโตของพวกเชื้อแบคทีเรียนะที่จะทำให้อาหารบูดเน่าเสียแล้วเนี่ยมันยังให้สารสีแดงสวย
อ๋อ ส อาสีแบบว่าดูแบบ
เออแบบเฮ้ยเบคอนสวยแฮมอะนะสวยงามมากทอดมาโอ้โหบางๆกรอบๆนะแต่อุดมไปด้วยไนเตรตไนไตรท์นะครับ
น่ากินเออ อืม
<laughs> ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดว่าเฮ้ยมันมีสิ่งที่ต้องพึงระวังผลกระทบกับสุขภาพอะไรบ้างนะครับกลุ่มที่สามเป็นกลุ่มซันไฟกลุ่มนี้จะใช้ในผลไม้แห้งจะใช้เยอะเพื่อยับยั้งพวกปฏิกิริยาออกซิเดชันนะบางทีผลไม้มันมีการเปลี่ยนสีมันมีการเสื่อมสภาพไม่น่ารับประทานและกลุ่มสุดท้ายคือพาราเบนอันนี้ใช้ในเครื่องสำอางด้วยนะในอาหารก็มีการใช้เพราะไปขัดขวางการเจริญเติบโตของพวกเชื้อแบคทีเรียพวกเชื้อรามันขึ้นอยู่กับชนิดของอาหารแล้วเราจะเห็นว่าอู้มันมีหลากหลายเลยแต่อาหารแปรรูปเนี่ยคนจะนึกถึงไนเตรตไนไตรท์กันเยอะมากเพราะทุกวันนี้กระแสเรื่องของ
อืม อืม อืม
processed food ultra processed food processed food ยังไม่แรงเท่าระดับของอาหารแปรรูปมีหลายระดับนะครับถ้าแปรขั้นสุดเลย
มี อะฮะ
คือ ultra processed food ที่เราพูดถึงกันเนี่ยนะครับคือพวกไส้กรอกแฮมเบคอนบางคนนึกถึงโอ้ไส้กรอกแดงหน้าโรงเรียนนะจ๊ะ
<chuckles> อุ๊ย
เขาถึงบอกว่าพวกนี้อร่อยลวงตาย
<chuckles>
อ่า
อ้าวจริง
มีความจริงที่ซ่อนอยู่ในอาหารแปรรูป
ๆอืม
เหล่านี้ที่เรากินเข้าไปแล้วมันแปรรูปอะคุณลีนึกออกไหมครับว่า
อือฮึ
มันจะต้องมีการเติมสารเหล่านี้เข้าไปเพื่อให้มันอายุยาวขึ้น
ค่ะ อา
อาหารนะไม่ใช่คนนะ
<chuckles> อ้าวเหรอ?
อ่าดังคำกล่าวที่ว่าถ้าคุณอยากที่จะอายุยืนยาวคุณต้องกินอาหารที่อายุสั้น
อา
ถ้าคุณอยากที่จะอายุสั้นคุณต้องกินอาหารที่อายุยืน
เออ
คืออาหารที่มันเก็บไปได้นานๆน่ะเพราะมันใส่สารกันบูดกันเสียมาเต็มแม็กเลย
อ๋อ เออ
นึกออกไหม
อ้าว ไม่ได้ช่วยให้เรายาวเหรอคะเป็นอาหารเนาะ
ไม่ครับมันยิ่ง ยิ่งใส่เยอะอย่างเงี้ยในอาหารแปรรูปขั้นสูงเนี่ยโอ้มันส่งผลกับสุขภาพเราเยอะแยะมากมายเลย
เออ โอ้
มีงานวิจัยออกมานะครับของ
โฮ
ดับเบิลยูเอช
ค่ะ
โอ กับที่ Harvard Medical School เนี่ยเขาพบว่ากินอาหารแปรรูป Ultra Processed Food แปรรูปขั้นสุดที่ใส่สารกันบูดกันเสียเหล่านี้มันจะส่งผลเสี่ยงต่อการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ Mortality rate หรือม่องเท่ง rate เนี่ยสูงขึ้นครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ที่เรากิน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 กันเนี่ย
ไวไปไหม เร่งให้ไวไปไหมเนี่ย
เยอะ ครับแม้กระทั่งแบบถ้าเรากินอาหารแปรรูปเหล่านี้เยอะๆวันหนึ่งเนี่ยมีงานวิจัยตัวเลขถึงขั้นที่ว่าสี่ครั้งต่อวันบางคนกินแบบนั้นจริงๆนะกุลีเพราะเช้ามาเข้าร้านสะดวกซื้อ
อะไรอะ อา ๆ ใชๆเออ
นึกอ่อกไหม
ๆ
เวฟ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 นะไส้กงไส้กรอกลูกชงลูกชิ้นพวกอาหารแปรรูปอาหารกระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี่กับ
ว้าย
processed food เหมือนกันหมดเลยนะ
ว้าย ดีนะเมื่อคืนยังไม่กิน
อ่าแล้วก็กินซ้ำๆซ้ำๆเนี่ยก็เสี่ยงต่อการเสียชีวิตเนี่ยสูงขึ้นเสี่ยงต่อการเกิดโรคเรื้อรังสูงขึ้น
อืม ค่ะ
ตัวอย่างอาหารพวกที่ใส่สารกันบูดกันเสียหรือแปรรูปขั้นสุดเนี่ยโอ้โหมีเยอะมากพวกนี้เนี่ยอย่างพี่เราบอกไปเนี่ยไส้กรอกแฮมเบคอนผ่านการแปรรูปใส่สารไนเตรตไนไตรซึ่งมันมีความสัมพันธ์กับการเกิดโรคมะเร็งลำไส้นะหรือขนมขบเคี้ยวทั้งหลายแหล่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปน้ำอัดลมน้ำผลไม้นะครับพวกเนี้ยมันใส่สารกันบูดกันเสียหมดเลยนะชาพร้อมดื่มเบเกอรี่สำเร็จรูปเค้กคุกกี้ขนมเจลลี่ลูกอมหมากฝรั่งนะอาหารพร้อมรับประทานนะแช่แข็งไมโครเวฟสารกันบูดหมดเลยนะ
อืม ว้าย โอ้โฮ
อาจารย์จะบอกว่าเคยให้นักศึกษา anti aging นี่แหละนะปริญญาโทศึกษาวิจัยเก็บตัวอย่างอาหารแช่แข็งพร้อมรับประทานที่เรามาอุ่นไมโครเวฟอ่ะ
ค่ะ อืม
ยี่สิบตัวอย่างจากร้านสะดวกซื้อที่ทุกคนก็ทราบกันดีพบว่าเจอครับแต่เจอในระดับที่ยังปลอดภัยอยู่
อ๋อ
อ่าแต่ถ้าคุณกินซ้ำๆๆๆๆมันก็จะสะสมนะไม่ใช่ไปเชียร์ให้กินว่าเอ้ยเจอแต่เจอในระดับที่ปลอดภัยแต่ในขณะเดียวกันสารกันบูดกันเสียบางทีเนี่ยถ้าไม่ได้อยู่ในการผลิตที่ภายใต้การควบคุมที่มันเป็นมาตรฐานนะจากงานวิจัยแล้วกันต้องอ้างอิงอย่างอย่างนี้ที่เขามีการสำรวจไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยอาจารย์คิดพูดขึ้นมาจากความรู้สึกนะ
อะฮะ อืม
เช่นในน้ำพริกแกงบางคนไม่นึกถึงมันก็บูดได้นะ
น้ำ
อ่าที่มีงานวิจัยว่าแบบเฮ้ยเจอเกินเกณฑ์หรือขนมหวานหรือโรตีสายไหม
โอ๊ย อาจา
อาที่เจอนานๆกินทีได้เพราะบางทีเขาขายไม่ได้ขายแบบดีทุกร้านไม่ได้ขายหมดอ่ะ
ร่ย์ หมด อา ก็ต้องเก็บไว้อืม
อ่าในแต่ละวันอย่างเงี้ยแล้วอากาศบ้านเราประเทศไทยอากาศเป็นไงครับ
ๆ ฮะ
ร้อนร้อนมากร้อนที่สุดสามหน้าที่เหลือก็ฝนนะ
ร้อน เหรอ
ถูกไหมครับสี่ฤดูเนี่ยร้อนร้อนมากร้อนที่สุดแล้วก็ฝน
เออ อะฮะ <clears throat> อะฮะ
อ่าฉะนั้นแล้วโอกาสในการบูดเน่าเสียก็จะง่าย
อืม
อย่างเงี้ยขนมวงขนมหวานทั้งหลายแหละมักที่จะเจอในอาหารบางทีการผลิตเหล่านี้พ่อค้าแม่ขายเนี่ยอันนี้ต้องฝากไว้เนาะอ่าด้วยความหวังดี <laughs> นะเพราะว่ามันก็ส่งผลกระทบกับผู้บริโภคเองนะครับอ่าแล้วพวกที่ทำโดยที่บางทีเนี่ยคือผลิตแล้วไม่ได้ชั่งตวงวัดละเอียดไง
อะฮะ ค่ะ ค่ะ
มันไม่เหมือนกับอุตสาหกรรมอาหารที่เป็นโรงงาน
อืม
บางทีเนี่ยเขามีเครื่องชั่งเครื่องอะไรมันก็อยู่ในเกณฑ์กฎหมายกำหนดแต่บางทีแบบพ่อค้าแม่ขายบางรายที่แบบเฮ้ยวิทย์ใส่ก็ใส่ไปเนี่ยไม่ให้มันบูด
อืม คือบาง
สมมุติว่าอาจารย์ขายขนมปลากิมไข่เต่า
อะฮะ
ออกขายตั้งแต่เช้าเลยตีห้าเข็นรถขายแหละ
ค่ะ
ยันบ่ายสามโมงสี่โมงคุณดีคิดว่ามันจะเหลือรอดไหมล่ะ
อ๋อมันกะทิ
กระทงกะทิ
เออ
อ่าที่มันบูดง่ายอย่างเงี้ย
อา
มันก็ไม่ไม่เหลือนะหมายความว่ามันก็จะบูดหรือบางอย่างอย่างเงี้ยมันก็เป็นขนมอะที่มีกะทิมีแป้งพวกเนี้ยมันเหมาะเป็นอาหารอันโอชาโอชาของเชื้อจุลินทรีย์เลย
อืม ค่ะ
มันก็จะเน่าบูดเสียได้ง่าย
อ้าว อาจารย์สาร
เขาก็มีการใส่โดยที่เขาไม่ได้มานั่งดูหรอกว่าห้ามเกิน ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มิลลิกรัมของอาหารนู่นนี่นั่นนึกออกไหมครับ
ไป เขาไปหาซื้อจาก คือหมายถึงว่าไป เดินไปหาซื้อมาได้เลยเหรอ?
เอามันมีมันมีขายทั่วไปครับคุณลี
อ๋อเหรอ
คือสารที่ใช้ในการถนอมอาหารเนี่ยมันก็มีเป็นวัตถุเจือปนอาหารที่ใช้ในการใส่ในอาหารอยู่แล้ว
อ๋อ คือเรา ส ตาสีตาสา เพิ่งแบบมันเริ่ม
เอาพ่อค้าแม่ขายเขาก็ใส่คนขายน้ำพริกแกงคนขายขนมจีนคนขายขนมหวาน
ฮะ
ไปซื้อได้เป็นตามปกติครับ
อ้าว นี่คือ เขา คือเข้าใจ
มันไม่ใช่ว่าไม่ใส่ไม่ได้นะไม่งั้นร้านสะดวกซื้อยี่สิบยี่ห้อเนี่ยเขาจะไปซื้อที่ไหนมาใส่ล่ะคนละเจ้ากันด้วยนะผู้ผลิตอ่ะ
คือ ถ้า ถ้าอย่างในอุตสา ระบบอุตสาหกรรมอันนี้เข้าใจได้ว่าอาจเออ
อ่า
แต่ว่ากำลังรู้ รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เรา สมมุติเราเพิ่งหัดทำอาหารแล้วแบบจะขาย อย่างเงี้ย
คุณลีไปซื้อมาใส่ได้ครับผลิตภัณฑ์โอท็อปหลายที่เลยเขาก็ใส่วัตถุกันเสียแต่แค่ว่าเราไม่ได้สนใจ
ไปซื้อเลย ซื้อมา อ๋อเหรอ อ้อ
<laughs> เราเราไม่ได้สนใจแล้วบางทีไอ้วัตถุกันเสียเหล่านั้นเนี่ยมันเขียนข้างฉลากเป็นรหัส
เออจริง อาเราก็เลยไม่รู้ว่ามัน
นึกออกไหมครับ เราก็เลยไม่รู้เพราะมันเป็นตัวเลขรหัสนู้นรหัสนี้อย่างเงี้ยครับเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันคือวัตถุกันเสียวัตถุสีสังเคราะห์ปรุงแต่งเหล่านี้เพียบเลยยิ่งอาหารแปรรูปเนี่ยยิ่งมีเยอะมาก
อืม คือถ้าเกิดว่าอย่างในอาหารแปรรูป หรือ หรือ หรือที่เขามาขายกันโดยที่ไม่ได้เป็นระบบอุตสาหกรรมอะทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อือหือ
หรือเป็นผลิตภัณฑ์ใด ๆ ก็แล้วแต่
อ่าฮะ
เวลาระบุเนี่ย เขาต้องระบุว่า เอ่อ มีวัตถุกันเสีย
มีครับมีอยู่บนฉลากอาหารเลย
มี จะ จะเป็นแค่คำอย่างนี้เลยใช่ไหมคะไม่มี
มีเลยคุณลีไปซื้อขนมปังหนึ่งก้อนเนี่ยคุณลีเห็นได้เลยมันจะมีเลยมีเขียนโอ้โหมาเป็นชุดเลย
อือฮึ วัตถุกันเสียอะไรว่าไป
อ่ามีอะไรมาเป็นชุดเลยสารให้ทดแทนความหวานอะไรสีสังเคราะห์อะไรมีเป็นตัวเลขวงเล็บรหัสเลย
อ๋อ ต้องระบุ
ต้องไปสังเกตดูอ่ามันคือกฎหมายอาหารเลยที่ถ้าคุณทำฉลากอาหารแล้วขึ้นทะเบียนขออย.ยังไงคุณก็ต้องมีเหล่านี้เว้นไว้เสียแต่ว่าเอาก็ฉันขายแบบเหมือนอารมณ์แบบโอท็อปอะ
อืม อา ก็ก็ครัวเรือนชุมชน
หรือพ่อค้าแม่ขายทั่วไปอะครัวเรือนถูกต้องครับ
อืม
อ่ะแล้วเนี่ย เขาก็สามารถที่จะวิทย์ใส่ได้โดยที่ไม่ได้มีการชั่งตวงวัดใดๆนึกออกไหมครับฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ไม่เสียนะเขาก็ยังขายได้ตั้งแต่เช้าจนเย็นโดยที่แกงเขียวหวานหม้อนี้ไม่เสียเว้นไว้เสียแต่ว่าบางร้านไม่ใส่ก็ดีไป
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะมีการอุ่นร้อนอยู่บนเตาอยู่ตลอดถูกต้องนะแล้วมันมีเทคนิค
อุ่นตลอด อ๋ออันนี้วิธีสังเกต เอ๊ยสังเกต <chuckles>
หลาย เทคนิคมากหลายวิธีการที่จะถนอมอาหารหรือรักษาอาหารไม่ให้บูดเน่าเสียหรืออาหารบางอย่างแล้วแบบทำไมเราซื้อแกงกะทิอันนี้มาเนี่ยแกะถุงออกมากลิ่นมันเริ่มแบบ
อือฮึ ไม่โอเคแล้วกินไม่ได้แล้ว
อ่าไม่โอเคแล้ว
อา
อันนี้ก็คือควรทิ้งไปเลยนะเพราะเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเรากินเข้าไปเนี่ยท้องเสียได้เลยนะ
อะฮะ ค่ะ อ้าว
ถ่ายท้องอุจจาระร่วงได้เลย
แต่ถ้าสมมุติว่าเราไปซื้ออาหารมา อย่างงี้ค่ะอาจารย์ แบบว่า เออ มัน กลิ่นมันก็ <tsk> นิด เอ๊ะ ยังไง
ไอ้นิดๆอ่ะไม่ต้องเอาไม่ไม่กินเลยดีกว่า
ๆ หรืออะไรเงี้ย ทิ้งหมดเลยเนาะ
ถูกต้องบางคนเสียดายยิ่งผู้สูงอายุนะอาจารย์เจอประจำ
ไม่ใช่แบบว่า
<laughs> เสียดายไม่เป็นไรหรือขนมปังขึ้นรานิดนึง
ไอ้ฝั่งอื่น
ก็เอาเฉพาะที่ขึ้นราฝั่งอื่นไม่ขึ้นก็นี่ไงเห็นข้างบนส่วนข้างไอ้ตรงไหนขึ้นก็เออบิดมันทิ้งซะเฉือตัดมันทิ้งซะนะหรือแผ่นที่ขึ้นก็เอาออกซะส่วนอันอื่นก็ยังกินได้
อือๆ อา เออ
มันมองไม่เห็นมันยังไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่มันเจริญเติบโตแบบ
มัน <chuckles>
ฟูขึ้นมาแล้ว <laughs> ราเนี่ยขึ้นมาแล้วแล้วมันก็ส่งผลกระทบเสียกับสุขภาพ
อืม
ของเราแบบอาการท้องส่งท้องเสียก็เกิดขึ้นได้หรือเราได้รับสารอะฟลาท็อกซินอย่างเงี้ยที่เป็นสารก่อมะเร็งอย่างเงี้ย
อืม
แล้วได้รับเป็นประจำบ่อยๆมันก็ไม่โอเคแล้วมันเหมือนดาบสองคมอ่ะกันบูดกันเสียก็ไม่ให้สารพิษมันเกิดขึ้นในอาหารแต่ตัวมันเองก็มีพิษ
ค่ะ ก่อ อา
อ่าถ้าเราได้รับซึ่งมันก็จะมีปริมาณที่เขาเรียกว่าค่า เอ ดี ไอ คือ Acceptable Daily Intake ว่าปริมาณในแต่ละวันที่เรารับได้เนี่ยไม่ควรเกินเท่าไหร่แต่ละอย่างเนี่ยมันจะมีตัวเลขออกมาเลยในอุตสาหกรรมอาหารในสารกันบูดกันเสียเหล่านี้ว่าเฮ้ยห้ามใช้เกินกี่มิลลิกรัมนะ
อืม อืม ก็ไม่เกิน วันนี้ไม่เกิน พรุ่งนี้ไม่เกินที่ผ่านมาก็ไม่เกิน
ไม่เกินพวกนี้ไม่เกินแต่กินถี่กินบ่อยกินทุกวันแล้วยิ่งเฉพาะในผู้สูงอายุ
ๆๆ แต่กินทุกวัน อา
ในเด็กเล็กอ่าหญิงตั้งครรภ์ให้นมบุตรซึ่งกลุ่มเหล่านี้เป็นกลุ่มที่เซนซิทีฟต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าโอกาสของเขาในการที่จะเกิดความเป็นพิษกับสารเหล่านี้มันไม่เหมือนคนปกติวัยรุ่นหนุ่มสาวแบบเรา
ค่ะ ค่ะ อา แข็งแรง
อายังแข็งแรงดีอยู่
เอ่ อยังพอแข็งแรงอยู่ <chuckles>
พออายุเยอะปุ๊บเนี่ยกระบวนการกำจัดสารพิษหรือ detoxification ของร่างกายเนี่ย
อืม น้อยลง
มันน้อยลงไง
อืม
ต่อให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัยแต่คุณกินถี่กินบ่อยมันก็อาจจะไม่ปลอดภัยแล้วแล้วมันก็จะส่งผลกระทบกับสุขภาพแล้วบางคนเนี่ยแบบเฮ้ยไม่รู้เลยทุกอย่างอาจารย์บอกเลยนะว่าเรากินซอสปรุงรสซอสมะเขือเทศมายองเนสน้ำจิ้มไก่ต่างๆเนี่ยขนมต่างๆที่มันเป็น
เออ โอ้โฮ
พูดง่ายๆว่า ultra processed food เนี่ยมันมีสารกันบูดหมดเลย เพราะไม่งั้นมันไม่ใส่เนี่ยมันมันไม่ได้ นมปรุงแต่งรสตั้งหลายแหล่ขนมปัง
อืม
ที่เราเห็นเนี่ยโฮลวีตโอ้
อา เพื่อสุขภาพไง
เพื่อสุขภาพถูกต้องแต่บางแบรนด์บางยี่ห้อใส่สารกันบูดกันเสียหลายยี่ห้อเลย แต่บางยี่ห้อไม่ใส่นะ คุณลีก็ต้องดูบางทีอ่ะเก็บได้ไม่กี่วันน่ะต้องทิ้งแล้วอ่ะขนมปังสด
เดี๋ยว อืม
กินได้วันสองวัน แต่บางยี่ห้อเนี่ยโอ้โหเก็บได้นาน
เออคุ้ม
เพราะเขาใส่
ซื้ออันนี้
นะนี่แหละถึงบอกว่าอยากอายุยืนก็ต้องกินอาหารที่อายุสั้น
คุ้ม
<laughs> อายุสั้นก็ต้องกินอาหารที่อายุยืนยาว
อ้าว มันกลายเป็นอย่างงี้ค่ะอาจารย์
นะ
ในเมื่ออาหารหลาย ๆ ประเภทเนี่ยมันมี เอ่อ สารกันบูดกันเสียเนี้ยเยอะไปหมดเลย มันก็กลายเป็นว่าอ้าว
อ่าฮะ
มันก็เกินได้เหมือนกันนะ แต่ละวันน่ะ อย่างในขนมปังไง
ใช่ถูกต้อง
ขนมปังเอยไปตอนเช้าเข้าร้านสะดวกซื้อ
ใช่เลย
ส รีบ อยากได้
อันเนี้ยถูกต้องเลยใช่เลย
เนี่ยมันก็เกินน่ะสิ
เหมือนกับอันนี้ไม่ใช่สารกันบูดกันเสียอะไรนะชาที่เขามี survey มาล่าสุดอะที่ออกเป็นโซเชียลโซเชียลอะไรแบบโหเต็มไปหมดเลยที่ตรวจวิเคราะห์สีสังเคราะห์อันนั้นไม่ใช่สารกันบูดนะว่าเกินไหมหลายยี่ห้อเกิน
อืม สีสังเคราะห์อะฮะ ว้ายตายแล้
ที่มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคอะเขาสำรวจออกมาแล้วก็เป็นกระแสว่าเฮ้ยก็ยังไม่เป็นไรนะยังกินได้เพราะคูณน้ำหนักตัวแล้วแต่ละคนต่างกันค่านะครับเพราะเขาจะแบบเป็นตัวเลขว่าไม่เกินกี่มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโล
ว ค่ะ อื มๆ อืม
ถ้าเราหนักหกสิบก็เอาหกสิบคูณตัวเลขนั้นว่าวันหนึ่งไม่เกินเท่าไหร่นะแล้ว ฉันกินชาอันเนี้ยอยู่ทุกวันเลยอะ ชานมไข่มุกอันเนี้ยอยู่ทุกวันก็ไม่เห็นเกินเลยนี่อาจารย์แต่เราไม่ได้รับมาจากแหล่งเดียวไงอย่างคุณลีว่าเลยอะสารกันบูดเราไม่ได้รับมาจากแหล่งเดียวนะ
อาก็นั่นไง เออ นั่นน่ะสิ
เรากินอื่นๆเนี่ยอาหารแปรรูป processed food ultra processed food เนี่ยสารกันบูดหมดเลย
อืม
ฉะนั้นเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบต่างๆกับโอ้สุขภาพร่างกายของเราเนี่ยแบบ เยอะนะ
อืม
ผลกระทบกับสุขภาพเนี่ยของการได้รับสารกันบูดเนี่ยมันมีทั้งระยะสั้นและระยะยาวระยะสั้นส่วนใหญ่จะพบแบบเกินอะใส่เกิน
ค่ะ อ้อ ใส่เกินนี่มันไม่ได้มีรสชาติ หรือ หรือกลิ่น หรืออะไรที่มันให้รู้สึกว่ามันแบบ
ไม่มีครับคุณลีก็ยังกินอร่อยเหมือนเดิม อ่าแต่เราอ่ะไม่รู้เลยฉะนั้นแล้วเวลาเราเลือกเนี่ยถึงบอกว่ามาตรฐานคุณภาพแหล่ง
อ้อ
ก็สำคัญนะว่าเราก็ต้องเลือกยี่ห้อที่ผู้ผลิตเชื่อถือได้มีคุณภาพมาตรฐานในการผลิต
อืม
อ่าเพราะบางทีเนี่ยเราแบบไปได้รับเข้าไปแล้วแบบเฮ้ยได้รับเยอะบางทีมีการคลื่นไส้ อาเจียนเวียนหัวถ่ายท้อง นะครับหรือผื่นขึ้นอย่างเงี้ย
โอ้โฮ
เราไม่รู้เลยเอ๊ะทำไมเรากินแล้วอยู่ๆแบบเรากินขนมปังนี่แล้วผื่นขึ้น
คิดว่าแพ้หนมปัง
อ่าแพ้แบบขนมปังหรือแบบ
แพ้ไข่แพ้ยีสต์
อ่ากลูเตนเอยอะไรเอยยีสต์ใช่ใช่แต่บางทีอาจจะ
อะไรว่าว่าว่าไป <chuckles>
จากซันไฟอย่างเงี้ยก็เกิดขึ้นได้จากสารกันบูด
โอ้โฮ
ที่เขาใส่
แล้วจะ
ซึ่งแล้วมันใส่เกินไงแล้วถามว่าผู้บริโภครู้ไหม
จะรู้ไหมล่ะ เออ นั่นไง
ไม่รู้เลยอันนี้คือระยะสั้นก็ออกผลระยะสั้นทำไมวันนี้รู้สึกแบบ เออคลื่นไส้ อาเจียนเวียนหัวเอ๊ะหรือว่าจะมีข่าวดี
อืม เออ
อ่าไม่ใช่
เอาใหม่ขีดเดียวอยู่เลย
ครับข่าวดีคือ
ขีดเดียวอยู่เลย
คือคืออ๋อคุณได้รับสารกันบูดอาจจะเกินโดยที่เราไม่รู้รู้ตัว
อ
นะ
ื
และระยะยาวระยะยาวเนี่ยพวกไนเตรตไนไตรท์เนี่ยมันสามารถที่จะแปรสภาพเป็นไนโตรซามีนได้บางคนชอบกินมาก
ม
ไส้กรอกแฮมเบคอนไส้กรอกแฮมเบคอน
อาหารเช้า
อาหารเช้าของชาวเรา
อืม
นะแบบนึกว่าอยู่โรงแรมอ่ะ
<chuckles>
นะกินทุกเช้าไส้กรอกแฮมเบคอน
เออ ก็ต้องแบบว่า
นะแล้วก็น้ำสลัด
เออ
จุกๆสารกันบูดไนเตรตไนไตรท์แล้วก็สารกันบูดที่อยู่ในน้ำสลัดอีกซึ่งไนเตรตไนไตรท์ในอาหารเนื้อสัตว์แปรรูปเหล่านี้นะครับเวลาร่างกายเราได้รับแล้วเนี่ยไปเจอกรดในร่างกายแล้วนะครับมันจะไปทำปฏิกิริยาแล้วทำให้เปลี่ยนสภาพเป็นสารไนโตรซามีนซึ่งเป็นสารก่อมะเร็ง
อื้อฮือ
ที่อยู่ในหลักฐานระดับเดียวกันกับพวกที่สูบบุหรี่เป็นประจำได้รับแร่ใยหินแอสเบสตอสได้อะไรอย่างเงี้ยหลักฐานค่อนข้างจะ strong
อืม
นะไม่ใช่ว่ากินเหล่านี้แล้วเท่ากับแบบเฮ้ยเหมือนกับคนแบบร้ายแรงเท่ากับสูบบุหรี่แต่จะบอกว่าถ้าเรากินเป็นประจำทุกวัน
ยืนยันชัดเจน อืม
โอกาสในการเสี่ยงมะเร็งก็จะสูงขึ้น
อืม
อ่านานๆทีได้เช่นคุณลีแบบเอ้ยเออช่วงนี้พักร้อนไปโรงแรมโอ้ยฉันอยากจะกินไส้กรอกสักอันเบคอนสักชิ้น
บ้างเออ อืม
อ่าก็ยังพอโอเคก็คือแล้วคุณก็กินพวกพืชผักผลไม้สดวิตามินซีวิตามินซีจะไปยับยั้งการเปลี่ยนไนเตรตไนไตรท์ไปเป็นไนโตรซามีนนั่นคือยับยั้งการเกิดสารก่อมะเร็ง
นาน ๆที อา แต่ต้องกินให้ถึงไหมคะ
อ่า
วิตามินซีต้องกินให้ถึงไหม?
ก็กินให้หลากหลายนี่แหละครับกินให้ถึงใช่บางคนจะกินเป็นเม็ดเสริมอะไรอาจารย์ก็ไม่ได้ว่าแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคน
อ๋อหลากหลาย เออ อะฮะ
บางคนก็เน้นที่กินผักกินผลไม้อย่างเงี้ย
อืม
นะก็ต้องให้มันเพียงพอนะครับแต่ว่ามันมีงานวิจัยว่าเอ้ยมันลดโอกาสนะในการเกิดสารก่อมะเร็งได้เนี่ยพวกเนี้ยหรือสารซัลไฟต์ที่อาจารย์บอกเนี่ยจะไปกระตุ้นอาการหอบหืดได้ด้วยนะอ่าบางคนกินพวกผลไม้แห้งอย่างเงี้ยบางคนชอบผลไม้แห้งเฮ้ยมันหวานดี
อ๋อ ค่ะ อา
อ่า พวกเนี้ยก็จะมีพวกสารกันบูดพวกซัลไฟต์อยู่เนาะซึ่งมันก็จะทำให้เกิดปัญหาเรื่องหอบหืดได้หรือบางอย่างเนี่ยมีผลทำให้เด็กอ่ะได้รับประจำเนี่ยมีโอกาสทำให้เกิดสมาธิสั้นได้มันส่งผลกระทบกับร่างกายของเราเนี่ยแบบค่อนข้างเยอะมากมันมีงานวิจัยเออซัลไฟต์นี่แหละนะครับสัมพันธ์กับการเกิดหอบหืดในเด็ก
อืม อืม อ๋อ
อ่าแล้วสารกันเสียบางอย่างนะครับรบกวนการทำงานของตับไตเห็นไหมคือมันถือว่ามันเป็นสิ่งแปลกปลอมอะแต่ร่างกายได้รับได้ไหมได้รับได้ในปริมาณที่ไม่ได้เยอะ
ขับออกได้อะไรอย่างเงี้ย
เยอะมากน้อยแค่ไหนถูกต้องเราก็ยังมีศักยภาพในการขับออกได้แต่อย่าลืมนะครับว่าขับออกได้เนี่ยประสิทธิภาพในการขับออกของแต่ละคนเนี่ย
อือฮึ ไม่เท่ากันอีกเออ
แตกต่างกัน และแล้วก็ต้องฝากเนาะคุณผู้ฟังไว้ว่าเฮ้ยแนวทางในการเลือกบริโภคพวกอาหารนะ แปรรูป
ค่ะ
แปรรูปโดยเฉพาะแปรรูปขั้นสุดนะครับที่มักจะมีสาร
<chuckles>
preservative หรือกันบูดกันเสียอยู่เนี่ยให้อ่านฉลากตรวจสอบซิว่าเฮ้ยมันมีวัตถุกันเสียมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
นะแล้วเลือกอาหารที่ไม่ใส่วัตถุกันเสียได้อันนี้ดีที่สุด
ค่ะ
อ่าหรือใส่แต่น้อย
อืม อืม
นะครับหลีกเลี่ยงแปรรูปอ่ะส่วนใหญ่วัตถุกันเสียอยู่ในอาหารแปรรูป
ค่ะ
ultra processed food ทั้งหลายนี่แหละนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยได้รับน้อยลงโอกาสที่จะเกิดความเป็นพิษหรือการสะสมเราชอบพูดภาษาชาวบ้านเฮ้ยมันสะสมไหมสะสมไหมนะเวลาเรากินไอ้พวกวิตามินน่ะ
อืม ค่ะ
เราจะถามคำถามเหล่านี้เสมอ
อ๋อมันจะ
ซึ่งวิตามินมีประโยชน์กับร่างกายนะ
สะสมไหม อา
อ่าแล้วเอ้ยสะสมไหมแต่เวลาเรากินน้ำหวานน้ำอัดลมชานมไข่มุก
ไม่ทั้ง ไม่ต้องถาม
หรืออาหารแปรรูปทำไมเราไม่ถามเลยว่ามันสะสมไหม <laughs> ซึ่งมันมันคือสิ่งที่มีความเป็นพิษแต่เราแบบอุ้ยกินไส้กรอกแฮมเบคอนลูกชิ้นทอดเรากินแบบนึกออกไหมครับอาหารแปรรูปเยอะมาก
<chuckles> โอ้โฮ อืม
นะครับคุกกี้เบเกอรี่โดนัทน้ำหวานน้ำอัดลมแต่เราแบบไม่กลัว
อืม
อ่าแต่พอเราไปจะกินวิตามินเฮ้ยเรากลัวแล้วสะสมไหม
<chuckles> สะสมไหมเป็นปัญหากับไตไหมอะไร <chuckles>
ถูกต้อง เป็นปัญหากับไตไหมอีที่เป็นปัญหาหนักกับไตเนี่ยคือสิ่งเหล่านี้แหละอ่าที่มันแฝงอยู่ในอาหารซึ่งอาจารย์บอกเลยว่ามันเป็นภัยเงียบแฝง
คืออันนี้ โอ้ อือฮึ อืม
อ่าที่ฝากคุณผู้ฟังไว้ว่าเฮ้ยสังเกตฉลากโภชนาการแล้วก็เลือกแหล่งเนาะ
ค่ะ
ที่มีคุณภาพ
โอ้โฮ
มาตรฐานนะครับ
ทุกวันนี้อ่านจนแบบว่า จนเพื่อนต้องถามว่าจะยืนอีกนานไหม <laughs> ยืนอ่านอยู่นั่นแหละ
<laughs>
อะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่าสงสัยต้องเพิ่มรายละเอียดเข้าไปมากขึ้นว่า อะ วัตถุกันเสียมีสารกันเสียอะไรยังไงบ้าง ก็จะได้ระวังมากขึ้น แต่ไม่ถึงขนาดว่า โอ้โฮ ชีวิตนี้ฉันก็ต้องกินอาหารแบบ
กินอะไรไม่ได้เลยไม่ใช่
โอ้โฮ ไม่ได้แบบให้ตื่นตูมตกใจหรืออะไรเงี้ยแบบก็น้อย
ถูกต้อง
ๆ ลงไปก็แล้วกันอื
ให้ตระหนักบ้าง อย่าตระหนกไปเนาะแต่ก็ต้องมีความตระหนักว่าเฮ้ยดูฉลากว่าเฮ้ยสารกันบูดกันเสีย
มๆอา
คือถ้าพูดง่ายๆนะว่าถ้าคุณผู้ฟังเลี่ยงอาหาร
อา
ultra processed food คืออาหารแปรรูปอะ
ค่ะ
นะ
แปรรูปชัด ๆ เลยอะเออ
พวกเนี้ยคือคุณก็จะเลี่ยงพวกสารกันบูดกันเสียได้แล้วในระดับหนึ่ง มันก็ทำให้สุขภาพของเราเนี่ยดีขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับ อายุเราก็จะยืนยาวอย่างมีคุณภาพมากขึ้น
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ยาวไปแล้วก็นอนแหมบ <chuckles> อันนี้ก็ไม่ไหวนะคะ ขอบคุณอาจารย์เอกราชค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หมดเวลาแล้วค่ะ คุณผู้ฟังพบกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการโรงหมอทาง Thai PBS Podcast นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
This is Thai PBS Podcast.
การจากเป็นกับการจากตายจากแบบไหนที่ทำให้คนเรารู้สึกเจ็บปวดมากกว่ากัน ความรู้สึกนี้ขึ้นกับปัจจัยอะไรบ้าง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์จันวิพาดิลกสัมพันธ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์และครอบครัว มาเล่าให้ฟังครับ
ความรักเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความรักแบบไหน แบบพ่อแม่ลูก ญาติพี่น้อง หรือแม้แต่คนรักหรือสามีภรรยาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของความเจ็บปวด เพราะว่าเราแชร์ในสิ่งเหล่านี้ร่วมกันมา
อืม
ทีนี้จากเป็นหรือจากตายอะไรดีกว่ากันคำตอบมันก็อยู่ในตัวแล้วขึ้นอยู่กับแต่ละคน ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าคนที่เรารักที่สุดเนี่ยเขาตายจากไป เราก็ไม่อยากให้เขาไปหรอก แต่ณวันที่เขาจะตายเนี่ย เขาทรมานมาเยอะแล้วด้วยโรคภัยไข้เจ็บ
ใช่
เราก็คงจะบอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะ ไปเลยดีกว่า
ไปเถอะอือฮึ
อย่าทรมานเลย แต่ถ้าเขายังดีๆอยู่ยังมีความสดชื่นมีอะไรแต่อะไรแต่มาปุ๊บปั๊บตายด้วยอุบัติเหตุ มันก็เป็นความเจ็บปวดอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน
อืม
หรือการจากลากันแบบไม่ค่อยดีอ่ะจากกันทั้งรักอ่ะสมมติรักกันอยู่เงี้ยแต่มันมีความจำเป็นที่ต้องแยกจากกันน่ะเช่นสมมติว่าเขาจะต้องไปรับผิดชอบคนอื่นด้วยความจำเป็นหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็เป็นความเจ็บปวดที่แสนสาหัสเหมือนกันเพราะฉะนั้นอันเนี้ยไม่มีใครชั่งน้ำหนักได้ว่าอะไรมากอะไรน้อยขึ้นอยู่กับตัวบุคคลและขึ้นอยู่กับวิธีเยียวยาของแต่ละคนด้วยเพราะในการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากค่ะที่จะ
ค่ะ
เผชิญหน้ากับมันเพราะว่ามันเจ็บปวดและเศร้าโศกเนี่ยมันสูงมากความรู้สึกเนี้ยยิ่งคนนั้นเนี่ยเรารักมากเท่าไหร่ผูกพันด้วยมากเท่าไหร่ความเจ็บปวดมันยิ่งมากเท่านั้นนี่บางคนก็ต้องใช้เวลาที่นานทีเดียวที่จะเป็นตัวยอมรับได้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ต้องเยียวยากันนานทีเดียวนะคะเพื่อให้ชีวิตสามารถดำเนินไปอย่างปกติได้สิ่งเหล่านี้เวลาเท่านั้นที่จะเป็นเครื่องเยียวยาเราได้เพราะนั้นบางคนก็อาจจะถึงขั้นภาวะซึมเศร้าก็ได้เพราะนั้นวิธีการเผชิญสูญเสียเนี่ยการแสดงออกถึงความเจ็บปวดของความเสียใจของแต่ละคนเนี่ยมันต่างกันนะบางคนก็อาจจะหูตีอกชกหัวพิพาพพิราบลำพันมากมายแต่บางคนก็นิ่ง นะคะนิ่งและเก็บกดอยู่ข้างในเราบอกไม่ได้หรอกนะคะเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้อาจจะช่วยให้เราปรับตัวแล้วก็ก้าวผ่านสถานการณ์นั้นไปได้อยากให้ยอมรับความรู้สึกที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นอารมณ์โกรธเศร้าเสียใจความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งปกติไม่ต้องไปเก็บกดมันให้ยอมรับความรู้สึกของตัวเองอย่าไปทำเป็นว่าฉันอยู่ได้ไปเก็บกดอะไรก็ไม่ใช่นะคะ
อืมๆ ค่ะ อา สตรอง <chuckles> ค่ะ
ทีนี้ระบายนะคะ พูดคุยหรือระบายความรู้สึกกับคนที่เรารักหรือคนที่เราเข้าใจหรือสมาชิกในครอบครัวที่เข้าใจเราเพื่ออะไรคะเพื่อลด
อือฮึ
tension ลดความดันลดการปลดปล่อยความรู้สึกเจ็บปวดเนี่ยออกมาให้คนที่เราเข้าใจเราได้รับฟังให้กำลังใจผู้อื่นด้วยทั้งที่เราก็แย่นะแต่เราต้องหัดให้กำลังใจผู้ที่กำลังเผชิญความสูญเสียเหมือนกันสุดท้ายนะคะก็คือจดจำและระลึกถึงคนที่จากไป
ค่ะ
อันนี้ต่างกันถ้าคนที่ตายจากเราก็นึกนึกถึงเก็บภาพที่เขารับไว้ช่วงเวลาที่เรามีความสุขร่วมกันเพื่อย้ำเตือนให้เขาอยู่ในความทรงจำดีๆของเราตลอดเวลาแต่ไม่ใช่มาทำให้ทุกข์แล้วเสียดาย
อืม
This is Thai PBS Podcast. ติดตามรายการของ Thai PBS Podcast ได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ThaiPBSPodcast ดอท คอม แอปพลิเคชัน Thai PBS Podcast รวมถึงฟังผ่าน Podcast ช่องทางอื่นๆ Spotify YouTube Apple Podcast และ SoundCloud